สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้อยู่บริเวณบ้านสวนนะครับก็จะมองเห็นวิวป่าบริเวณหลังบ้านนะครับก็จะมาทำบันไดขึ้นหลังบ้านนะครับตัวบ้านก็สูงจากพื้นประมาณ40เซนนะครับก็จะทำบันไดสูงขึ้นมาประมาณสัก25เซนครับก็เท่ากับอิฐบล็อกครับประมาณก้อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดดูกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกก็จะก่ออิฐบล็อกเป็นรูปทรงบันไดเลยนะครับก็จะใช้ลูกหนูนะครับตัดอิฐบล็อก ในการก่อ เป็นรูปทรงบันได โดยกำหนดความสูงที่ 24 เซนนะครับพอปูกระเบื้องก็บันไดจะสูงอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 30 เซนนะครับ ความยาวบันไดอยู่ที่ 113 เซนนะครับถ้าปูกระเบื้องไปแล้วก็ประมาณ 120 นะครับสองข้าง ความกว้างบันไดอยู่ที่ 35 เซนครับพอปูกระเบื้องแล้วก็จะอยู่ที่ 40 นะครับเอาทรายลงก่อนเลยครับอันดับแรกเทน้ำลงไปเพื่อให้ทรายแน่นนะครับ บันไดก็จะสูงกว่าปกติประมาณ 5 เซนนะครับปกติบันไดจะสูงอยู่ที่ 25 เซนนะครับกว้างที่ 30 เซนนะครับก็เริ่มผสมปูนนะครับ ปูน 1 ทราย 2 หิน 4 นะครับใช้คุถังตักทรายตวงได้นะครับก็เริ่มเทปูนเลยนะครับ ใช้ที่วัดระดับน้ำเช็คอีกทีนึงนะครับว่า เสมอไหมคือไม่สูงไปหรือต่ำไปข้างหนึ่งครับให้ลูกน้ำอยู่ตรงกลาง เวลาปูกระเบื้องก็จะง่ายขึ้นครับเมื่อเราแต่งปูนเสมอแล้วก็จะทิ้งปูนไว้1คืนนะครับเพื่อให้ปูนแข็งตัวก่อนแล้วถึงจะมาเริ่มปูกระเบื้องกัน ผสมปูนสำหรับปูกระเบื้องก็จะมีปูน1ทราย2นะครับใช้ถัง ตักทรายตวงได้นะครับ ก็จะใช้กระเบื้องเริ่มวัดก่อนนะครับ ว่าจะตัดตรงไหนดีใช้สว่านแยกปูนที่ว่าเราเทไปหรือทำเกินออกมานะครับเพื่อจะให้เรียบเวลาปูกระเบื้องจะได้ง่ายขึ้นครับเวลาปูก็จะใช้ ลูกหนูตัดกระเบื้องนะครับส่วนไหนแผ่นที่ใหญ่เกินไป ใช้ฉากช่วยจับด้วยนะครับว่าเหลี่ยมบันไดได้ฉากไหมครับ ก็จะเริ่มตัดกระเบื้องเพื่อจะปูด้านข้างของบันไดนะครับ ใช้กระดาษรองเพื่อให้เกิดช่องว่างระหว่างรอยต่อของกระเบื้องนะครับเพื่อจะใช้ปูนยาแนวในตอนหลัง เช็คความกว้างของบันไดนะครับเพื่อจะตัดกระเบื้องให้ได้มาตรฐานหรือแม่นยำใช้ระดับน้ำเช็คนะครับเพื่อไม่ให้บันไดเอียง ไปข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็จะช่วยเช็คระดับความสูงของบันไดด้วยนะครับ ก็จะวัดขนาดกระเบื้องนะครับเพื่อที่จะตัด ให้ตรงรอยเก่าของกระเบื้องที่ปูอยู่ด้านบนพื้นบนของบ้านนะครับ เป็นการเอากระเบื้องเศษเพื่อที่จะมาหาลายให้ตรงกับกระเบื้องเก่าที่ปูอยู่บนพื้นบ้านนะครับ จะได้สวยงามมากขึ้น และประหยัด จะใช้เครื่องตัดกระเบื้องตัดนะครับถ้าเราไม่มีก็สามารถใช้ลูกหนูตัดได้นะครับ ขีดเส้นแล้วก็ตัดตาม เส้นที่เราขีดไว้นะครับโดยใช้ลูกหนูแทนได้ครับ เป็นการวัดกระเบื้องก่อนนะครับก่อนที่จะปูจริงนะครับก่อนที่จะใส่ คอนกรีตหรือซีเมนต์ลงไป เพื่อให้แม่นยำนะครับวัดก่อน ก็จะเริ่มใส่ปูนแล้วครับเมื่อกระเบื้องที่เราตัดได้ มาตราส่วนที่ดีแล้วครับ ใช้ที่วัดระดับน้ำเช็คทุกครั้งนะครับบันไดจะได้ไม่เอียงไปเอียงมา ครับเสร็จแล้วครับบันไดสำหรับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้แล้วครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหน้านะครับผมจะหาแบบก่อสร้างใหม่ๆหรืออุปกรณ์ก่อสร้างใหม่ๆมาให้ดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ